is The most relaxing safe room I've ever been in. That's what I'm talking about. Oh, yeah. Oh,

แล้วท้าไปเราเล่นหน่อยตัวไหไม่หิวเหรอย่าดริง t าเจอ วิทย์วิทวิทวิทวิอยู่ข้าอยู่ข้างหน้าเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้ดดวิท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 ต้องต้องยอมไหยอม อ่ดูไม่ออกอาตายแล้วนี่ใช่เนี้ต้องยอม <c oughs> เฮ้ยมันคืนเรื่อยเรื่อยไม่เรื่อยไม่คีรชนาดดีสุดโอเคโอเคไปนิตเ,เตอร์ข้างบนโอ้โหไปนะ Miss รีบจบรีบจบเด็กเกาะเบาให้ ก็บ้จะเป็นฟ้าที่สามใช่ไหมแตมันเดินอย่างกันวะเจ็บไหม บอกนะว่าต้องลงไปในน้ำๆอ,อ่ะใช่ไม่ลงอะคะวิ hey, ชินวอลฟอามาเออไม่เกิดแล้วนี่

How are you feeling? i know I've been better, i the tunnel of love in this long. Hm. Thanks, bro. Thanks. Love love. Love. This is Oh, yeah. I need to

เรานต้องเปิดเตังเล่นเฮ้ยพยาบาลอุ้ยกลัวมันกลัวเพื่อนเก็บอ่ะเก็บพยาบาลก่อนเร็วนี่ตรงนี้นี่เออเดี๋ยวเพื่อนเก็บนะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเก็บเนละย

ไปแล้วเราล้อปูดจุ้ยจิย้ยสลังตายตายตายเอ็นดิซิวถ่ายเนี่ย Somebody turn off that alarm Oh my god 没打赢。快点、哎<呀>！啊、可伤心啊！ I back any memories coach? you cheeseburger romance Give me a ball park tunnel of love making ก่อเราก็ตายอยู่เดี๋ยวนะถ้าไม่โค้นอ่ะเีถ้าปัดต้อ t ย เกที่เล่นานานทุกคนแต่วออ่าไม่ได้เลยทำไมผีมันมาไม่หยุดเลย โอ้โหฟางค้างฟางค้างวิบวิบวิบต้าเธอเหรอก็ไปเอาไฟของหน้ามาน่าไม่ี้านแล้วกองิไฟอ้าขอโทษก้องิไฟแล้วอย่าไปใกล้มัจเดินตัวมันก็ดีไม่เห็นวะฉันนึกว่า ฉันนกว่เป็ดตรงนี้เป็นผิดๆซะอีกโ oh <yeah. S 1> อเค <you> อันนี้คืออะไรอ่ะไ่บอมเหรอ <un> ออกระสุนกระสุนมันมืดซะจนอ๋อฉันจะเปิดไฟ I don't want to hear any excuses. <laughs>

ไปได้ปะไม่ได้ไม่ได้หลังไก่ปวดตะกี้อย่างเดียวอะตะกี้กับชาร์เตยตะกี้ที่ไหนเป็ไงโดนอะไร เดี๋ยวม,ยม,มันอยู่คนออกไปจบรไ,ไ<ป>อย <c oughs> ไเราแบบลงเอาแล้วเก็บกระสุนไปเก็บมาแล้วเนี่ยตายทำไม NTC มันไม่วาร์ปตามเราปะวะที่จะวาร์ตามเรมา

Yes. Heal, still yeah. too, right? That worked. Spitter! I got spinner shit on me. <laughs> wow. oh. need some help. Help! Let me say, look, if help! I did this, I'm... I Get inside! Thanks, Nick. You are all right <laughs> everyone in here oh, that's what I'm here for oh,